สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปดูข่าวการสู้รบกันในทะเลแดงกันบ้างนะครับซึ่งการต่อสู้เหล่านี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับสงครามอิสราเอลฮามาสหลังจากมีข่าวว่าเรือรบของทางสหรัฐได้ทำการยิงขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีที่ยิงเข้าใส่เรือพาณิชย์จำนวน3ลำโดยจากรายงานเบื้องต้นเรือพาณิชย์2ลำได้รับความเสียหายไม่มากแต่ว่ามี1ลำได้รับความเสียหายอย่างหนักจากขีปนาวุธดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดซึ่งการโจมตีของกบฏฮูตีในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เวลาประมาณ 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นในเยเมนกลุ่มฮูตีนั้นได้ยิงขีปนาวุธเข้าใส่เรือพาณิชย์ที่แล่นอยู่ใกล้กับเรือรบของทางสหรัฐอเมริกาจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ทราบแน่ชัดว่าพวกเขาจะตั้งใจโจมตีเรือรบหรือว่าเรือพาณิชย์กันแน่ครับอย่างไรก็ตามเรือ USS Carney ซึ่งเป็นเรือพิฆาตติดขีปนาวุธชั้นอาลีเบิร์กของกองทัพเรือสหรัฐก็สามารถตรวจพบขีปนาวุธที่ควบคุมโดยกลุ่มนักรบฮูตีและสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธเหล่านี้เอาไว้ได้นอกจากนี้ยังสามารถยิงโดรนของกลุ่มนักรบฮูตีตกลงมาได้อีกจำนวน3ลำครับทั้งนี้เรือพิฆาตคานี่ซึ่งได้สกัดกั้นจรวดหลายลูกที่กลุ่มฮูตียิงเข้าใส่อิสราเอลระหว่างที่ทางการอิสราเอลทำสงครามกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาโดยเรือคานี่นั้นไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีรายงานการบาดเจ็บบนเรืออีกด้วยในตอนแรกกระทรวงกลาโหมของทางสหรัฐอธิบายแต่เพียงว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นแต่เพียงการโจมตีเรือคานี่เท่านั้นก่อนที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลังว่ามีการโจมตีเรือพาณิชย์อีกจำนวน3ลำครับ อย่างไรก็ตามนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินไม่แน่ใจว่าอาจจะมีขีปนาวุธบางลูกหลุดลอดเข้าไปโจมตีเรือพาณิชย์หรือไม่หรือว่าเป็นแต่เพียงชิ้นส่วนของขีปนาวุธจากการสกัดกั้นของสหรัฐเท่านั้นที่ทำความเสียหายต่อเรือพาณิชย์ครับเพราะว่าทางการสหรัฐนั้นก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แบบละเอียดมากนะครับส่วนสไตล์การโจมตีของกลุ่มฮูตีนั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือพวกเขานั้นจะคอยป่วนอิสราเอลและสหรัฐภายในทะเลแดงเท่านั้นเพราะว่าการจะใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีเข้าไปในดินแดนของอิสราเอลก็ทำได้ยากซึ่งมันจะต้องผ่านด่านระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้นไม่ว่าจะเป็นมาจากเรือรบเครื่องบินรบหรือแม้กระทั่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพื้นสู่อากาศสิ่งนี้ทำให้การโจมตีของกลุ่มฮูตีมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จน้อยครับซึ่งการป่วนในทะเลแดงก็ถือได้ว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับอิสราเอลได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามฮูตีนั้นก็ต้องระวัง เพราะว่าเรือขีปนาวุธของทางสหรัฐนั้น นอกจากพวกมันจะบรรทุกขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศมาแล้ว พวกมันยังมีขีปนาวุธแบบโทมาฮอคซึ่งก็สามารถโจมตีเข้าไปในดินแดนของทางเยเมนได้อย่างสบายเลยครับ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าทางการสหรัฐนั้นจะตอบโต้เรื่องนี้อย่างไรครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military อีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ